พี่แว่นพาแดรกวันนี้ครับ เขลางค์เฮ้าส์เป็นร้านอาหารเหนือแถวบ้านพี่แว่นแถวแถวลาซาน อันนี้เขาเรียกว่าแหนมหมกแล้วทำไมมันไม่หายไปวะ
แหนมหมก
มันหมกไงมันหมกไง
อะไรหาย อ๋อ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ
หมกหมก
คีรอสสักทีเหอะกินสักที อืม
หนึบมากครับ
หนึบ อ๋อมันมันมันหนึบเพราะว่ามัน ไอ้ตรงไอ้ที่เป็นแบบหนังหมูเนี่ยมันจะแบบหนึบหนึบเหนียวเหนียวนิดนึงนะฮะ ร้านนี้ทีเด็ด อันนี้จัดว่าเป็นทีเด็ดของร้านนี้นะเขาเรียกว่าหมูทอด
ติดมันติดมัน
หมูทอดล้านนานะเป็นหมูทอดติดมัน นะ ก็ มันจะอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ เห็นปะ ให้มันจะติดมัน นะ ไหนๆมึงก็จิ้มแล้วทีละแป๊บหนึ่งโอ้โห
อ่า
อ่ะ
ชุ่มเลยอ่ะ
มันจะชุ่มใช่ไหมมันไม่แห้ง อืม
ปากมันเลยนะ
โอ้โหที่เด็ดครับ หมูทอดล้านนา อันนี้เป็นออเดิร์ฟ ขันโตกไม่ใช่ออเดิร์ฟขันโตกนะก็จะมี แคบหมู อันนี้ ดูแล้วน่าจะเป็น
อืมไส้อั่ว
ไส้อั่ว
อันนี้เป็นคน
ไส้อั่ว อันนี้อ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อแกงโฮะ ไงผัดโฮะผัดโฮะอืมผัดโฮะ
โฮะ อันนี้อันนี้เรายังไม่มาเลยนะไอ้อะไรนะ
ผัดโฮะส่วนนี้
นี่เป็น
ฮังเล
อะไร
ฮังเล
เป็นแบบเนื้อหมูชิ้นๆเลยนะ
เนื้อหมูเออเนื้อหมูสามช่องสามชั้น ส่วนนี้
น้ำพริก
พริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
พริกอ่องก็จะเป็นแบบมะเขือเทศเยอะหน่อยแล้วก็ใส่พวกหมู
อืม หมูสับ
สับติดมันนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับ
ประมาณนี้อันนี้อันนี้
มันผักนะผัก อ่า รวมๆนะฮะ กินเถอะหิว ออกจากบ้านหาอะไรกิน
ต้องไปเซเว่นอยู่เดี๋ยวนี้